มีแต่ความลับ แค่ความลับ เท่านั้น
เดี๋ยวไว้ดูรายละเอียดโครงการอีกทีพรุ่งนี้ก็ได้ครับ แล้วถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรถามผมได้ตลอดเวลาเลย
ได้เลยคุณเตชิต เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะดูรายละเอียดนี้อีกทีนึง เลขาคุณเตชิตคนนี้สวยนะ สวยคนก่อนๆที่พามาตั้งเยอะเนี่ย
อืมพี่ก็จะพูดอย่างนั้น คือคนจะมาทำงานข้างตัวผมผมก็ต้องคัดนิดนึง
แน่ ผมรู้นะในชื่อเสียงของคุณเนี่ย เลื่องลือไปไกลเลย
นี่กล้ามันมาเหยียบถิ่นรตีเลยเหรอชิด มันจะมากเกินไปแล้วนะ อ้าวคุณวันชัย สวัสดีค่ะ
คุณละตี วันนี้ผมเพิ่งเห็นคุณนะเนี่ย
อ๋อ พอดีว่าวันนี้รตียุ่งทั้งวันเลยนะคะ ก็เลยเพิ่งได้ลงมา นี่คุณวันชัยมีนัดคุยงานกับคุณชิดเหรอคะเนี่ย
อ๋อครับ นี่น่าอิจฉาคุณชิดนะครับ มีสาวๆสวยๆขนาบข้างตลอดเวลาเลย ปกติก็เป็นคุณละตี แต่วันนี้ มีเลขาส่วนตัว
คุณวันชัยคะ คุณชิดเนี่ยเขาก็แค่เรียกผู้หญิงคนนี้ว่าเลขาให้ดูดีไปเท่านั้นล่ะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เขาอะจัดหามาให้เพื่อ entertain ลูกค้าค่ะ
คุณแน่ใจนะ
แน่สิคะ
ผมขอตัวก่อนนะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวกลับแล้ว
คุณฟ้า เดี๋ยวมาดื่มผมหน่อยดีกว่า
ค่ะ
คุณฟ้านี่ ยิ่งมองยิ่งน่ารักเลย สนใจเปลี่ยนงานมาร่วมงานกับผมไหม
ขอบคุณนะคะ แต่ฟ้ายังไม่อยากเปลี่ยนงานนะคะ
ทำงานกับผมมันสบายนะ คุณเตชิตอ่ะเขาคงไม่ขัดข้องอะไรหรอกถ้าคุณฟ้ามาร่วมงานกับผม
ไม่ดีกว่าค่ะ อุ๊ยนี่
ไปไหนล่ะ มานั่งใกล้ๆสิ
นี่มันมากเกินไปแล้วนะคะ ถ้าคุณคิดว่าจะไม่ให้เกียรติฉันในฐานะลูกผู้หญิง คุณควรจะให้เกียรติฉันในฐานะที่มาเป็นคนของคุณเตชิตบ้างนะคะ
นี่เธอเป็นใครอ่ะกล้ามาขึ้นเสียงกับฉันเหรอ เธอแค่ผู้หญิงราคาถูกที่คุณเตชิตออกมาล่อพวกฉัน ทำให้สับสับวิ่งไปหน่อยเลยนะ เฮ้ย เตชิต นี่แกกล้าทำอะไรอย่างนี้กับฉันเหรอ
พี่วันชัยพี่หัวงูจนล้ำเส้นแล้วพี่ลองเข้ามาแตะคนของผมอีกทีหนึ่งพี่จะรู้ว่าผมกล้ายิ่งกว่านี้อีก
ต่อไปแกฉัน อย่าหวังว่าจะได้ร่วมงานอีกเลย โปรเจกต์ไหนที่อยู่ในมือฉัน บริษัทแกอย่าหวังว่าจะได้สักชิ้นเดียว กลับไป
บ้าไปแล้ว นี่เพื่อนนางผู้หญิงคนนี้ชิดยอมทำขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยฉันตอนอยู่ในผับนะคะ มันทำให้คุณต้องเสียลูกค้ารายใหญ่ไป แต่คุณเป็นเจ้านายที่ดีมากเลยนะคะ ปกป้องศักดิ์ศรีของลูกน้อง
เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว ไม่ใช่ในฐานะเจ้านายนะ ในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง
มันไม่คุ้มกันเลยนะคะ ความเสียหายครั้งนี้ มันประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ
ก็ใช่ผมก็รู้แหละว่ามันประเมินค่าไม่ได้แต่ว่า ผมก็หวังว่าผมจะได้อย่างอื่นที่มันมีค่ามากกว่ามาทดแทนเนาะ ของบางอย่างมันหาซื้อไม่ได้ไงมันไม่ได้มีวางขายตามท้องตลาดทั่วไป
ไงชิน
สวัสดีครับ
กลับมาแล้วเหรอ
ครับเพิ่งลงเครื่องเมื่อเช้านี่เองครับ
พี่ชิน
แล้วแอมไหม นี่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
กลับมาได้เกือบอาทิตย์แล้วค่ะนี่พี่ชิดเขาไม่บอกอะไรพี่ชินเลยเหรอคะ
พี่ก็คงยุ่งจนลืมอะ
หรือไม่ ก็ไม่เห็นว่าหมายสำคัญอะไร
ไม่หรอกนี่นี่ยังจะขี้งอนเหมือนตอนเด็กๆอีก
คืองี้ตอนนี้ใหม่เขาเข้ามาช่วยงานที่แผนกการเงิน
ครับดีครับ
ใหม่ต้องไปขอคำปรึกษาจากพี่ชินบ่อยๆนะคะ
ได้สิ
งั้นเที่ยงนี้พี่ชินต้องไปกินข้าวกับใหม่ด้วย
โอเค จริงๆผมก็คิดว่าผมจะหยุดกับผู้หญิงสักคนอยู่เหมือนกันนะครับ
แม่ก็ชักอยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาแล้วสิ พาเขามางานวันเกิดแม่ด้วยนะ เดี๋ยวแม่ขอดูหน้าหน่อยและแม่จะช่วยดูให้
เธอคือคนคนนั้น จริงๆไหม คนที่มีความหมายส